ท่านสาธุชน กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟังเสียงจาก สถานีวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ตรงกับวันอังคารที่หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนแปด แปดสองหน และวันนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา คือวันอาสาฬหบูชา ความเป็นพระ คือจิตพราก จากกิเลส รู้สังเกต ไม่ประมาท ฉลาดเฉลียว สำรวมระวังรักษาใจ ไปท่าเดียว เพื่อหลีกเลี้ยว ภัยทั้งสาม ไม่ตามตอม จากเรื่องกิน เรื่องกาม และเรื่องเกียรติ ทั้งเสนียด ในร้อนเย็น ทั้งเหม็นหอม ไม่ยินดีไม่ยินร้าย ไม่ออมชอม กิเลสล้อมลวงเท่าไหร่ ไม่หลงหลม จิตสะอาดใจสว่าง มโนสงบ ทั้งครันครบ กายวจี ที่เหมาะสม ความเป็นพระ จึงชนะ เหนืออารมณ์ โลกนิยม กระยิมใจ จึงไหวแหล เจริญสุขเจริญพรสาธุชนคนฟัง สถานีวิทยุร้อยเจ็ดอา วันนี้ถือว่าเป็น วันแรกของเดือนสิงหาคม และเป็นวันสำคัญในทางศาสนา อาสาฬหบูชา พรุ่งนี้ก็เป็นวันเข้าพรรษาแล้ว เบื้องต้นนี้ต้องขอขอบคุณ ญาติโยมท่านผู้ฟังหลายๆท่าน ที่ สนองต่อวัตถุประสงค์ในการประชาสัมพันธ์ว่า เข้าพรรษาปีนี้ อยากให้ถวาย หลอดไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ หรือว่าโคมไฟโซลาร์เซลล์ เพื่อเป็นการช่วยวัดประหยัดค่าไฟ และก็หลายคนหลายฐาน บริจาคกันมา เป็น ปัจจัยเงินทองหรือว่าเป็น วัสดุอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ซื้อมาสำเร็จรูปเลย เป็นต้นว่า <coughs> คณะพุทธบริษัท วันพระภาคเจ้า ตอนมี ผู้ริเริ่ม ในการจักจูงจักชวนใน อุบาสกอุบาสิการวมบุญกันก็คือท่านพระวิเชียรชุมทอง นี่ท่านก็ได้ ให้ปัจจัยมาอาตมานำไปเสื้อมาเรียบร้อยแล้ว คิดว่าวันนี้ คงจะได้ถวาย วันนี้เป็นวันพระใหญ่ด้วย แล้วก็คณะชมรมผู้สูงอายุ สิบห้าทับสี่สิบสอง มีอาจารย์สุทัศน์ปองสุวรรณ อาจารย์กนองกาลาวงศ์ และอุบาสกอุบาสิกาญาติโยมชาวบ้านสวนและหลายคนหลายฐาน อันนี้มาถวายไว้ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แม่ไพ่ดำดวง ลูกๆแม่ไพ่ดำดวง ได้ถวายโคมไฟโซลาร์เซลล์ คุณแม่ยินดีหนุนดำ ถวาย โคมไฟโซลาร์เซลล์ แล้วก็แผงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ เนี่ย เรื่องของบุญเรื่องของกุศลที่บอกว่า ตอนพรรษาเข้าพรรษา ญาติโยมท่านผู้ฟังก็ ปฏิบัติกันมาคือการถวายเทียนพรรษา แต่ว่า ปีนี้ประกาศไว้ล่วงหน้าแล้วว่าก็เป็น ไฟโซลาร์เซลล์ก็ได้ รับผล <laughs> ตามปรารถนา ท่านผู้ฟังก็คงจะได้สบายอกสบายใจเหมือนกันเพราะว่าวัดได้ช่วย ช่วยวัดประหยัดกัน กาไขว้ไปได้ประมาณนึงแหละแล้วก็ เป็นผลประโยชน์กับญาติโยมที่มาวัดเพื่อมาธุระติดต่อกลางค่ำกลางคืน <laughs> ก็ได้เลย เห็นถนนหนทาง หรือว่า สะดวกยิ่งขึ้น ยุคสมัยเปลี่ยนไปเราก็ประยุกต์ให้เข้ากับสมัย ประหยัดรุ่งประโยชน์สุด นี่คือเรื่องของบุญ ทีนี้วันนี้ รายการธรรมะ ก็คงจะพูดถึงเรื่องวันอาสาฬหบูชาเลยนะท่านผู้ฟัง <laughs> เพราะว่าวันอาสาฬหบูชานี่เป็นวันที่ ที่สำคัญ สำคัญเพราะเป็นวันของพระธรรม เป็นวันของพระธรรมธรรมนี่ธรรมต่อทง ถ้าทางโลกส่วนใหญ่ทำต่อทหารทำงานทำการ มีเงินมีทองบางคนก็พออยู่พอกิน บางคนก็เลือกกินเลือกใช้ เมื่อวันซืนนี่ฟัง นุ่มล่างเรือน ที่ตัวมาคุยกับ ทันทวีว่า อยากจะไปเที่ยวฝรั่งเศส <laughs> คุณโยมทวีก็ถามว่าอย่างเบียร์มากมาย จ้า น่าจะ เบียร์ไม่พอมั้งเดี๋ยวแต่ในปัดลุงก่อนตา คุยกันจากปักตัวซับตัด ใจดับไป ถึง ทันทวีว่านี่เบอร์เบียร์ตึมตัวซับก็มาไม่ที่นี่ <laughs> ไปฝรั่งเศสเลย <laughs> ยกกัน <laughs> นี่เรื่องของทางโลกต้องทำมาหากิน บางคนก็มีมากบางคนก็ มีพอประมาณบางคนก็มีน้อย ตามมีตามปัจจัยต่างๆ แต่ในทางธรรมนี่ธรรมทอทง วันนี้สำคัญเลยวัน อาสาฬหบูชานี่เพราะว่า วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดของครั้งพุทธกาล พระพุทธองค์ทรงแสดงปฐมเทศนา เทศนากันแรก แก่พระปัญจวัคคีย์ ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เมืองพาราณสี หลังจากตรัสรู้ได้ประมาณสองเดือน ธรรมที่พระเจ้าทรงแสดงครั้งนั้นชื่อว่าธรรมจักร ธรรมจักรก็คือล้อ วัตนะวัตนะคือหมุนไป พระสูตรที่ว่าด้วยการหมุนล้อธรรมจักร ซึ่งหลักธรรมที่พระองค์ทรงตรัสรู้นี่ มากมาย แต่ผู้รู้ได้รวบรวมเรียบเรียงได้ประมาณ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ที่เขาจัดหมวดหมู่เป็นไตรปิฎก จริงๆแล้ว แต่ละประเทศอาจจะก้าวเล่มไม่เท่ากัน แต่ประเทศไทยเรานี่รวบรวมได้ประมาณสี่สิบกว่าเล่มสี่สิบห้าเล่ม อันนี้ ใน จำนวน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นี้ ธรรมจักรกับวัตสูตรนี้ถือว่าเป็นหลักสำคัญ เพราะ เบื้องต้นพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้อริยสัจสี่ คือความจริงสี่ประการ ได้แก่ทุกข์ สภาพที่ทนได้ยาก สมุทัย สาเหตุที่ทำให้เกิดความทุกข์ นิโรธ สภาวะหรือความดับทุกข์ได้ มรรค หนทางที่จะถึงความดับทุกข์ นะ ทุกสภาพที่ทนอยู่ได้ยากนี้คงจะไม่ต้องอธิบายมากท่านฟังนะ เหมือนกับเราดำเนินชีวิตประจำวัน การรับประทานอาหารการอยู่การกิน อากาศ ถ้าเกิดว่า ไม่พอเหมาะพอดีก็เกิดความทุกข์ทันทีเลยแล้วก็ทนอยู่ได้ยาก นั่นทุกข์ทางกาย ส่วนทุกข์ทางใจคือความเกลียดความกลุ้มสิ่งที่มาทำให้เรา ไม่พอใจ ก็เกิดเป็นความทุกข์ เนี่ยเนี่ยเมื่อเกิดความทุกข์แล้วทนได้ยากไม่อยากจะทน <laughs> บางคนทนไม่ได้ถึงกัน ฆ่าตัวตายก็มีเพราะทนทุกข์สภาพทุกข์ไม่ได้ เนี่ยทนได้ยาก สมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์ตรงนี้สำคัญนะทุกคนต้องอธิบายสักนิด เหตุแห่งทุกข์นี้โดยมากเกิดจากการที่เราไปเกี่ยวข้องกับ วัตถุปัจจัย ยิ่งยุคปัจจุบันนี้ชัดเจนเลยว่าเรา เป็นโลกวัตถุนิยม ทุกๆอย่างนี้จะเกี่ยวข้องกับวัตถุทั้งหมด เมื่อสักครู่พูดถึงอากาศใช่ไหม นี่ที่จริงมันก้าวหน้าคนแล้วแต่บางวันรู้สึกว่าอากาศมันร้อนอบอ้าวจังนะ บ้านไหนที่มีเครื่องปรับอากาศ air conditioner มีพัดลม ก็พอได้คลายร้อนพ้นทุกข์ไปได้ แต่เนี่ย แต่ ก็ถ้ากับว่าเราไปติดอยู่กับวัตถุเหมือนกัน เพราะว่าถ้าไม่มีมันบางทีไม่มีอุปกรณ์ที่มาอำนวยความสะดวกนี่เกิดทุกข์ทันที ซึ่งต่างจากคนสมัยก่อนคนแต่แรก ที่เขามีวัตถุเครื่องใช้น้อย ความทุกข์เขาน้อย เพราะจิตใจเขาเข้มแข็ง เนี่ยเราต้องคอย สังเกตตรงนี้แล้วมองให้เป็นธรรมะให้ได้ ว่าความสะดวกสบายที่เรามีนี่ ใช้ในการเสพหรือใช้ในความปรุนเปลือไม่ หรือใช้แต่พอดี เนี่ยต้องสังเกตแล้วก็รู้เท่าทันความทุกข์ ถ้าพอรู้เท่าทันแบบนี้เราจะเป็นคนที่ว่า ทุกข์หายก็ไปทุกข์อยากสุขหาย นะ ไม่ไม่ใช่ว่าทุกข์หายสุขอยากนะ คนที่รู้เท่าทันนั้นจะทุกข์อยากสุขหาย เพราะเมื่อรู้เท่าทันแล้วเรายอมรับความจริง ว่ามันเป็นไปตามเหตุปัจจัย เนี่ยสมุทัยนะ หรือว่ายกตัวอย่าง เด็กสมัยก่อนเด็กแต่แรกใช่ไหมท่านกวาง ว่างไอ้ใดหุงข้าวว่างไอ้ใดอาบน้ำว่างไอ้ใดแต่งตัว ว่างไอ้ใดไปโรงเรียน <laughs> บางทีไปตักน้ำในบ่อในน่องในคลองในบึงมาใช้ เนี่ย ส่วนมากคนแต่แรกเขาขุดบ่อไปนะทำกลางกลางรื่นท่านกวางนะ แล้วน้ำสะอาดดื่มกินได้หุงข้าวได้ เนี่ยช่วยพ่อแม่ทำงานล้างถ้วยล้างชามล้างจาน โดยที่ไม่มีใครกว่าที่สมัยนั้นใช้ฟืน จึง การที่ไม่มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนี่ทำให้เกิด การที่ เราหัดพึ่งตนเองมากกว่าพึ่งวัตถุ พอพึ่งตนเองนี่เราจะเห็นว่า อะไรที่ไม่จำเป็นก็ไม่ไปทำให้เสียเวลา เนี่ยชีวิตก็เลยจัดระเบียบได้ดีสมัยก่อนนั่นนะ พอสมัยนี้บางทีของตั้งในบ้านนี่ ปรุงปรังเกะกะไปหมด <laughs> บางอย่างซื้อมาตั้งไว้แล้วไม่จะได้ใช้แต่ความสังเกตเลยสิ่งของที่อยู่ในในบ้านในเรือนบางอย่าง ที่ซื้อมานานแล้ว เหมือนเล่ทาง โลกโซเชียลใช่ไหมหลัง Lazada ทางอะไรพอเขาใกล้ของรถราคากันสั่งมาซื้อมา <laughs> รถเกอรี่อะไรแต่มาตรงกันอยู่ <laughs> มาหยุด บางอย่างก็ได้จ่ายบางอย่างก็ไม่ได้จ่ายเนี่ยมันเกินความจำเป็น แต่สมัยก่อนนี่ส่วนมากจะใช้ในสิ่งที่จำเป็น อย่างที่บอกว่าการหุงข้าวต้มแกง ก็ต้องไปตักน้ำมาต้องไปเตรียมไม้ฟืน พ่อแม่ก็สอนลูกให้เกิดความเป็นระเบียบให้มีความรับผิดชอบ สิ่งเหล่านี้แหละ ที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยว่าความลำบากซ่อนคน ส่วนความสบายมักจะทำลายคน เนี่ยเราต้องเรียนรู้ตรงนี้ ให้มองว่า วัตถุเทคโนโลยีต่างๆนี่ ถ้าไปเกี่ยวข้องกับมันไม่ทุกข์ ไปเกี่ยวข้องกับมันเกินพอดีมันจะเป็นทุกซ้ำทุกซ้อนทุกซ่องชั้น แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเกี่ยวข้องอย่างพอดีนี่ ก็ใช้มันเป็นเครื่องมือ แต่ว่าไม่ใช่ว่าปรุนเปลือยความสุขนะไม่ใช่เสพความสุข ใช้มันเป็นเครื่องมือในการบริหารให้เกิดความสะดวก และเราเลือกเวลาในการทำความดี เลือกเวลาในการที่จะไป ประพฤติในสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้เกิดกับตนเองและสังคมต่อไป นี่คือ รู้เท่าทันเหตุของความทุกข์รู้หน้าที่ และการดำเนินชีวิตให้เป็นไปตามปกติ เป็นคนดีของสังคมต่อไป อ้าวข้อที่สาม ความจริงข้อที่สามคือนิโรธ การดับทุกข์ การดับทุกข์คือภาวะที่ไม่มีกิเลสท่านกวาง กรณีตาจะอธิบายก็คือว่าสภาวะที่ปลดกิเลสนั่นเองนิโรธนี่ ยกตัวอย่างเหมือนว่า ถ่านไฟร้อนๆ พอมันหมดมันดับ ความร้อนไม่มี ไปจับก็ไม่เกิดอันตรายแล้ว นี่พอพูดถึงถ่านร้อนมันย้อนไปไกลแล้วนะ <laughs> ปัจจุบันอะไรเดียวที่ อันตราย หรือว่า มันเซฟที่กัดก็ได้ไฟฟ้าที่เราใช้ปัจจุบันนี่ ถ้ามีการตัดไฟแล้ว เวลาเราไปจับไปตรงวัตถุอุปกรณ์มันก็ไม่ช็อต คือความทุกข์ที่มันดับกิเลสไม่เกิด มีอยู่คราวหนึ่ง เจ้าชายสิทธัตถะนี่ทรงเสด็จไปตามถนน แล้วก็มีพระนางกีสาโคตมี ซึ่งเป็นพระญาติ พระนางกีสาโคตมีเห็น เจ้าชายสิทธัตถะแล้วชื่นชอบชื่นชมในความ งาม แล้วก็ การเสด็จเยื้องกลายที่สุภาพเรียบร้อย จึงตรัสว่า นิพุโตนุนะโสปิตานิพุตานุนะสามาตา คือบุคคลคนนี้นี่จะเป็น ลูกของใครเป็นสามีของใคร เป็น พ่อของใครก็เป็นผู้ที่มีความดับเย็น เป็นความสงบ เนี่ยดับในที่นี้คือดับกิเลส หรือยกตัวอย่างว่าชาวชาวบางนี้ปานนี้ ทางสถานียังมักจะพูดกันว่า ยกขึ้นต้ม น้ำร้อนซดกาแฟใช่ไหม <laughs> หรือบางคนก็ไปร้านข้าวต้ม ข้าวต้มหรือว่าโจ๊ก ไปสั่งข้าวต้มมากิน มารับประทานกัน แต่ก่อนที่เราจะซดกาแฟหรือกินข้าวต้ม บางคนนี่ ต้องเป่าก่อน นี่การเป่า ข้าวต้มนั้นความเกิดจากความร้อนจัด ความร้อนก็ลดลง ถึงเย็นจนกินได้รับประทานได้ กาแฟก็เหมือนกัน ให้น้ำมัน ไม่เดือดแรงพออุ่นๆเย็นลงเนี่ยเหมือนกับการดับดับทุกข์ดับกิเลส แล้วก็เกิดประโยชน์ ทางจิตก็เหมือนกัน ถ้าจิตของเราอย่างเครือกลัวมัวมองไปด้วยกิเลสมันก็ ใช้ประโยชน์ไม่ได้ เพราะมันเป็นไปตามอำนาจของกิเลสแต่ถ้ามันมีไม่มีความทุกข์ในครั้งคราวใดนี่ ครั้งคราวนั้นจิตจะมีพลัง ในการ ดำเนินชีวิต จริงๆแล้วกิเลสมันไม่ได้เกิดอยู่ตลอดเวลาหรอก <coughs> นะเพราะว่าถ้าว่ากิเลสเกิดตลอดเวลานี่เราคงจะทนอยู่ไม่ได้ ตายเสียก่อน <laughs> สังเกตเลยอะไรกันเลยกิเลสสามกองที่ว่าความโลภความโกรธความหลง เราไม่ได้โกรธอยู่ตลอดเวลา หรือว่าเราไม่ได้โลภอยู่ตลอดเวลาเราไม่ได้หลงอยู่ตลอดเวลาแต่มันสลับซับเปลี่ยนกันไป เพราะฉะนั้นคนที่มีบุญคนที่มีธรรมะ คนเหล่านี้จะมี กิเลสน้อย มีความสุขมาก ส่วนคนที่ไม่ค่อยได้ทำบุญ ไม่ค่อยได้อบรมธรรมะไม่ได้ค่อยได้ฟังธรรมะ คนเหล่านี้จะมีกิเลสมากมีความทุกข์มาก แล้วก็มีปัญหามากชีวิต นี่นิโรธก็คือการดับสิ่งเหล่านี้ดับกิเลส มรรค ทางให้ไปถึงการดับทุกข์ นะ หลักธรรมของอริยสัจสี่นี่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาก็ว่าได้ นะ ทางที่จะไปถึงการดับทุกข์ก็คือเรื่องของมรรคมีองค์แปดนั่นแหละ เคยนำมาพูดมากล่าวอยู่แบบว่า สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจา สัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ เนี่ยแปดอย่างเนี่ยท่านฟัง สิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสว่ามัชฌิมาปฏิปทา เป็นทางสายกลางที่ควรเดินควรดำเนิน นี่คือ หนทางไปถึงความดับทุกข์ นะพระองค์วาง หลักไว้เสร็จแล้ววางหลักเกณฑ์หลักการไปเรียบร้อยหมดแล้ว เหมือนกับว่าถนนหนทางที่มีความสะดวกสบาย ก็ทำ ป้ายทำดอกซ้อน <laughs> ตนุกวังหนังรถ เดินทาง จะไปไหนนี่ จะไปปัดลุงจะไปคอนจะไปเลนอยจะไปตรัง จะไปไหนก็ตามมีป้ายบอกเส้นทางแล้ว บางทีบนถนนก็มีเส้นประเส้นทึบเรียบร้อยแล้ว เปรียบเสมือนคำสอนของพระพุทธองค์ ทรงบอกทางว่าชัดเจนแล้วคือ แปดวิธีการนี้ที่ทำให้ถึง ความดับทุกข์ได้ นะ เพราะฉะนั้น นอกจากว่า <coughs> เป็นทางดับทุกข์แล้วนี่เราวันนี้มาระลึกถึง วันอาสาฬหบูชา ประการแรกที่บอกว่านึกถึงพระธรรมปฐมเทศนา ประการที่สองเราเรียกว่าพระพุทธเจ้านี่เริ่มประกาศพระศาสนา เริ่มประกาศมุ่นมุ่นกงล้อธรรมจักร แล้วอริยสงฆ์องค์แรกหรือว่าท่านแรก ที่เกิดขึ้นในวันนี้ เมื่อครั้งพุทธกาลก็คือท่านอัญญาโกณฑัญญะ จริงๆแล้วท่านเจอ โกณฑัญญะ แต่ว่า อัญญานี่แปลว่ารู้แล้วหนออัญญะรู้ โกณฑัญญะ พระพุทธองค์ตรัสว่า อัญญาสิวัฏโพโกณฑัญญู โกณฑัญญะรู้แล้วหนอ รู้อะไรคือรู้สิ่งที่พระพุทธเจ้ารู้ รู้เหมือนกับพระพุทธเจ้า เป็นภิกษุองค์แรกที่รู้เหมือนพระพุทธเจ้า ท่านจึงเป็นปฐมสาวก เกิดสาวกรูปแรกของพระพุทธศาสนา นี่ก็ นึกถึงวันประสงค์ได้เหมือนกัน เรียกเดียววันพระธรรมใช่ไหม แล้วก็วันนี้ก็วันประสงค์เหมือนกัน ครบองค์สามพอดีเลยวันนี้นะ กิจกรรมที่เราควรทำคืออะไรท่านกวาง กิจกรรมที่เราควรจะทำในฐานะเป็นชาวพุทธ วันอาสาฬหบูชาคือตอนเช้า ถ้ามีเวลา ตักบาตร มาที่วัดก็ได้หรือว่าออกรถมาน่าจะไปวัดเลยท่านกวาง วัดอื่นไม่ทราบนะแต่ว่าวัดวัดบ้านสวนควนขนุนนี่ปกติ วันพระใหญ่ๆวันพระเทศกาลนี่พระภิกษุพระคุณเจ้าท่านไม่ได้ออกรับบิณฑบาต เนี่ยวันนี้อาตมาก็ไม่ได้ออกไปยืนบาตร ก็ โดยมากญาติโยมมาที่วัด มากันมากเป็นพิเศษเลยวันนี้ นะ ก็ ทำบุญโดยการให้ทานตอนเช้าท่านกวาง พอตอน <coughs> สายๆก็กวางทำนะเพราะที่วัดมีพิธี การสวดมนต์การเทศนา พอตอนหัวค่ำหรือตอนเย็นหรือตอนหัวค่ำก็ ถ้าคนไม่ตกท่านกวางวันนี้นะ ถ้าเกิดว่าคนไม่ตกก็มาเวียนเทียนกัน นะ เวียนเทียนเป็นทักษิณาวัดคือการเวียนขวาวนขวา เวียนรอบโบสถ์ก็ได้รอบเจดีย์ก็ได้ เนี่ย วัดบ้านสวนนี่มีให้เลือก <laughs> มีทั้งโบสถ์มีทั้งเจดีย์ ส่วนวัดในหรือสำนักสงฆ์ในที่ว่าไม่มีโบสถ์ไม่มีเจดีย์ก็ เวียนต้นโพก็ได้ <laughs> แต่โดยมากมีแล้วเป้นะหรือว่าศาลาศาลาการประเรียนก็ได้ท่านก็มีพระประธาน พระประธานเป็นการน้อมระลึกถึงพระพุทธเจ้า นะ หรือว่า มีธรรมจักรก็ได้นะเป็นการเคารพพระธรรมนึกถึงพระธรรมแบบนี้ เวียนเทียน การปฏิบัตินะท่าน การปฏิบัตินี่ปฏิบัติได้ทุกอิริยาบถนะ ยืนเดินนั่งนอน ปฏิบัติได้ทุกอิริยาบถ เนี่ยวันก่อนวัดมันส่วนมีโอกาสได้ ต้อนรับลูกๆนักเรียน ที่ก็มาจาก จังหวัดอำเภอจังหวัด มาเข้าขายปฏิบัติธรรม ก็วันนั้นได้สอน ลูกๆนักเรียนไปในเรื่องของ ธรรมะปฏิบัติ <coughs> เป็นการปฏิบัติ พุทธบูชา เนื่องในวันอาสาฬหบูชา ให้เขารู้จักยืน รู้จักเดิน <laughs> รู้จักนั่ง รู้จักนอนรู้จักรับประทานอาหาร อ๋อแต่ถ้ามาเด็กรุ่นไหนที่มันต้องสอนยืนเดินนั่งนอนกินข้าวอยู่เลย <laughs> เด็กระดับมัธยมเลย ตั้ง มัธยมต้นมัธยมปลายวันนั้นมาอบรมกัน คือที่บอกว่าต้องสอนหมายถึงว่าสอนให้มีสติ นะ เนี่ยท่านผู้ฟังก็เหมือนกันบางคน อายุมากๆแล้วแต่ว่า ถ้าเราทำตามความเคยชิน หรือทำตามปกตินิสัยนี่ บางครั้งบางคราวก็ มันเกิดกิเลสเกิดโทษได้เหมือนกันเนี่ย พระพุทธเจ้าว่าตรัสเอาไว้ ไม่ได้อาตมาไม่ได้ว่าว่าญาติโยม แต่ว่าพระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้คือตรัสตรงๆตามหลักสัจธรรม ว่าถ้าเมื่อไรที่เราเผลอสติบางทีกิเลสมันเกิด แล้วก็ทุกข์โทษหรือบาปมันเกิดมาภายหลัง เนี่ย ไม่ว่าเด็ก คน รุ่นหนุ่มรุ่นสาว หรือผู้เฒ่าจะเร่แก่จะรา ก็ต้องฝึกปฏิบัติธรรมมาตลอดเวลา จะสังเกตได้ว่าคนที่มีธรรมะนี่เป็นคนที่ อยู่บาย ใครมองเห็นก็เย็นตาใครโยแก่ก็บายใจ แล้วเราก็บายใจตนเองด้วย ไม่รบกับตัวเอง <laughs> ที่ว่าไม่รบกับตัวเองบางคนนี่เกลียดกลุ่ม ตัวตัวเองก็มีแต่ถ้าเราเข้าใจความเป็นจริงของธรรมะ เราก็จะไม่ไม่ทะเลาะวิวาทกับใครจิตใจก็ บริสุทธิ์ เนี่ยโดยเฉพาะวันนี้วันพระใหญ่นี่ จำปราจิตใจให้บริสุทธิ์ทันกว่าง โดย เบื้องต้นที่บอกว่าให้ทานแล้วก็สมทานศีล เจริญภาวนา เมื่อทำได้วันนี้ปันนี้นี่ มันจะเป็นการส่งเสริมความสมัครสมานสามัคคีในสังคมเองโดยอัตโนมัติ เพราะว่าสังคมส่วนใหญ่มาจากสังคมส่วนเล็กก่อน สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี่มาจากสถาบันของครอบครัวก่อน ถ้าเราหรือคนในครอบครัว เป็นคนมีศีลมีธรรมเป็นคน ดี อย่างที่กล่าวแล้ว สังคมในชุมชนในอำเภอในจังหวัดและในประเทศ และก็สังคมโลก ก็จะ ดีตามไปด้วย นี่ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยเหมือนกันที่ว่ามันมีความ เกี่ยวข้องกัน นะ นี่คือเรื่องของบุญเรื่องของกุศลเมื่อทำได้ปันนี้ ชีวิตของเราก็ไม่เปล่าประโยชน์ นะ มีความ สุขกายสำราญใจ นะ เหมือนกับว่ามี เทวดารักษาอยู่ตลอดเวลา นะ ท่านผู้ฟังก็คงเคยได้ยินว่าคนเราเกิดมานี่ มีเทวดาคุ้มครองรักษา เนื่องจากว่าเราเกิดแต่ละวันอาจจะไม่เหมือนกัน ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์พอนี้ท่านผู้ฟัง วันจันทร์ถึงวันศุกร์ อย่างเช่นที่เขาบอกว่า วันอาทิตย์ใช่ไหม วันอาทิตย์ปาง ตะไว้ตะไว้นีด วันจันทร์ ปางอ้ามหยาด <coughs> วันอังคารนี่ปาง ปางไสยาดหรือว่าพระนอน วันพุธมีสองปาง เนื่องจากว่ามีพุธกลางวันกับพุธกลางคืน พุธกลางวันก็คือปาง ปางอุมบาต พระพุทธเจ้าเสด็จบิณฑบาตอุ้มบาตร พุธกลางคืนคือปางปาเลไล ที่ว่ามีอยู่ พรรษาหนึ่งในครั้งพุทธกาล พระพุทธองค์ได้เสด็จไป จำพรรษาใน ป่ารักกิตวันมีช้าง คอยอารักขาดูแล แล้วก็มีลิงได้นำน้ำผึ้งมาถวาย ก็ก็เลยทำปางพุทธกลางคืน เป็น ปางที่มีสัตว์มาอุปถัมภ์ดูแลพระพุทธเจ้า วันพฤหัสคือปางสมาธิ วันศุกร์ ปางรำพึง วันเสาร์ ปางนาคปรก อ่ะ กรอบแล้วท่านว่างนะ <laughs> เนี่ย เจ็ดวันเจ็ดปาง ถึงเราต้องจำไม่ได้เลยว่าเราเกิดวันไหนแล้วปราปางไร นะเป็นการระลึกถึง พระพุทธองค์อยู่ตลอดเวลา เมื่อนึกถึงพระพุทธองค์ก็นึกถึง พระธรรม นึกถึงพระธรรมก็นึกถึงพระพระสงฆ์ แล้วก็รู้หน้าที่ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธเป็นอุบาสกอุบาสิกา ปฏิบัติหน้าที่ได้ถูกต้อง แล้วรำลึกว่าเราเป็นคนไทย มีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย มีความ สมัครสมานสามัคคีกัน ไม่สร้างกรรมไม่ก่อเวรให้กับใคร มีความกล้าหาญ คำว่ากล้าหาญนี่ ก็คล้ายๆกับเพลงชาตินะนะ <laughs> ไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาด แต่นี่ไม่ใช่ว่าในทางธรรมไม่ใช่ว่า จะไปรบกับใคร รบกับกิเลสท่านว่า แล้วก็รักสงบ รักศีลรักธรรมรักความดี เนี่ย แล้วก็กลัวบาปกลัวกรรม เนื่องจากว่าบาปกรรมนั้นเรามองไม่เห็นด้วยตาก็จริง แต่มีตัวอย่างให้เราได้เห็นอยู่จากประสบการณ์ที่ผ่านมา ว่าบางคนที่เขาทำบาปทำกรรมก็ได้รับทุกข์ได้รับโทษ ชีวิตมีปัญหาและอุปสรรค คนที่ว่า เขา มีบุญก็ทำบุญก็สร้างสมบุญ ชีวิตก็มีแต่ความสุขมีความเจริญ ยกตัวอย่างเหมือนตอนตอนที่ว่า ญาติโยมได้แต่ว่า ไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ให้แสงสว่าง สว่างตาด้วยแสงไฟสว่างใจด้วยแสงธรรมนะ เนี่ยแม้ชีวิตจะ มีปัญหาอุปสรรคก็มีแสงสว่างเหมือนกับ ทองนาฟ้าทองนาภาทองฟ้า ที่มีแสงประจันแสงดาวสกาวพฤกษ์ เป็นแสงส่องสว่างให้คนบนโลกได้ เดินได้มองเห็นสิ่งสวยงามได้ นะ แล้วก็ชีวิตก็สำเร็จผลในทางที่ดี นะมีความสุขมีความไพบูลย์ นะจิตก็ผ่องใสอยู่ตลอดเวลาเพราะว่า บุญรักษา คุณงามความดีคุ้มครอง เอาละวันนี้เวลา หมดแล้วท่านฟังก็ต้องก็ อนุโมทนากับการติดตามรับฟัง ก็ท่านทั้งหลายนี่คิดหวังสิ่งไหนที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรมไม่เลื่อวิสัย ข้อสิ่งนั้นจงสำเร็จ ท่านเดินทางไปทางไหนก็มีความสะดวก และก็มีความเจริญรุ่งเรืองใน พระพุทธศาสนา ทุกที่พาราตรีการคิดดีพูดดีทำดี คบคนดีไปมา สู่สถานที่ดี พบกันใหม่ครั้งวันพระหน้าท่านฟังเจริญพร ท่านสาธุชน กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟังเสียงจาก สถานีวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ตรงกับวันอังคารที่หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนแปด แปดสองหน และวันนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา คือวันอาสาฬหบูชา ความเป็นพระ คือจิตพราก จากกิเลส รู้สังเกต ไม่ประมาท ฉลาดเฉลียว สำรวมระวังรักษาใจ ไปท่าเดียว เพื่อหลีกเลี้ยว ภัยทั้งสาม ไม่ตามตอม จากเรื่องกิน เรื่องกาม และเรื่องเกียรติ ทั้งเสนียด ในร้อนเย็น ทั้งเหม็นหอม ไม่ยินดีไม่ยินร้าย ไม่ออมชอม กิเลสล้อมลวงเท่าไหร่ ไม่หลงหลม จิตสะอาดใจสว่าง มโนสงบ